มา ครับสีข้ามเพื่อนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องทาง YouTube ของช่อง เดินทางสบายสไตล์ปิเตอร์นะครับวันนี้เราจะไปที่ลาดพร้าวซอยแปดนะครับจุดหมายของเรา วันนี้ลูกค้าโทรมาเรื่อง แอร์น้ำมันหยดนะครับมีปัญหาเรื่องแอร์น้ำหยด เรื่องกับการลักน้ำอาจจะไม่ทำงานว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเคสนี้ถือว่า ยากไหมก็ พอสมควรนะครับเพราะว่าการที่ ไอการลักน้ำดูดน้ำจากตัว เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากกันนะว่าการลักน้ำเนี่ยมัน ถ้ามีมือเกาะมากๆนะครับมันก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไป let's go ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับตรง ลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะครับแยกภาวนานะครับ นี่เราอยู่เลนซ้ายนะฮะ กำลังเดินทางไปนะครับ วันนี้ก็อากาศดีๆนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันไม่รู้ ฝนทำท่าจะตกจะตกหรือเปล่านี่ไม่ทราบได้นะครับ ก็มีเมฆครึ้มมาพอสมควรครับ ช่องของเราจะเป็นช่องที่เดินทาง มีปัญหาเรื่องเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ที่ไหนนะครับจะซ่อมจะล้างเราจะเดินทางไปแบบสไตล์ปิเตอร์เลยนะครับ สบายๆนะครับ เพื่อจะไปแก้ไขปัญหาให้ลูกค้ากันนะครับ นะครับ ทำได้ทุกๆระบบนะครับที่มีปัญหานะครับ จะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ช่องทางเราได้หรือว่าที่เบอร์โทรก็ได้เลยนะครับ นี่ก็ ถือว่ายังติดอยู่นะครับ อ่ะเดินทางต่อไป ตอนนี้เราอยู่สี่แยกลาดพร้าวนะครับเอาเลย ไฟเขียวแล้วนะครับ ตรงไปเป้าหมายคือลาดพร้าวซอยแปดนะครับ เราเดินทางไปครับ อะไรเอ่ยทำไมเบรกจัง อ่ะโอเคครับ มาเราถึงเป้าหมายแล้วนะครับ คือลาดพร้าวซอยแปดนะฮะนี่เราไป เป้าหมายลูกค้าเราก็จะเป็นคอนโดนะครับผม วันนี้วันจันทร์ก็ถือว่าไม่ค่อยมีคนขายของนะไม่ขายกัน มีเจ้าหนึ่งที่ขายเยอะนะ สตรีทฟู้ดไทยแลนด์ ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปิดวิดีโอก่อนนะครับ เพื่อจะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูเรื่องน้ำหยดนะครับกำลังทำการแกะฝาครอบบอดี้ออกมานะครับ เพื่อทำการ อัดท่อน้ำให้ลูกค้ากันนะครับ เพราะว่าปัญหานี้คือจาก ท่อน้ำตันนะครับทำให้ส่วนการลักน้ำมันทำงานไม่ได้นะครับ